สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันครับผม คลิปนี้อยู่กันที่บ้านง้างครับตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ประจำวันที่ 5 ตุลาครับ วันนี้เป็นงานขาวดำนะครับ ทีมงานดำรงภาพยนตร์เป็นผู้รับใช้นะครับ นี่นะครับกำลังเดินดูครับว่า พื้นที่ที่เจ้าภาพให้ใช้วันนี้จะลงจอได้กี่เม็ดนะครับ ฝั่งนู้นจะแฉะนิดนึงนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันดูว่าจะตั้งตู้ซ้ายขวาได้ไหมหรือจะยกสูงนะครับ เดี๋ยวเราถามผู้จัดการก่อนนะครับมาลุย เป็นงานขาวดำนะครับ วันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับเอาเรียบร้อยแล้วว่างนั่นนะเอามาแล้วจมเลยโอ้ควันขโมงเลยครับ เรียบร้อยคุณปู <laughs> โอ้มิดโลเลย เอายางแตกนี่นะใช่ไหมอ๋อ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกถ่ายโค้งลงเลย เอาไปปะมาแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้เรียบร้อยเลย เอาถ่ายของทั้งหมดแถวตรงเบรก โอ้ยางแตกแล้วครับพี่น้อง นะครับ
อยากไหมอ่ะ
โอ้โหทำไมมันเอียงแรงแท้อะอุ้ยอันตรายนะนี่ ผมว่าเทียบทางนี้ดีกว่าเนาะ เอออุ้ยยางแตกครับพี่น้อง
ขนาดไปป่ามาแล้วยังหาสาเหตุยังไม่เจอเลยว่ามันรั่วหรือมันอะไรรู้ตั้งนาน
นี่ งานนี้ถอยไม่ได้แล้วครับ ต้องยกแน่นอน อู้มันเอียงแรงนะเนี่ย เออ มันเอียงแรงจนน่ะ เบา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 โอ้อู้เอียงเลยอ่ะ โอ้ มีของดองด้วย <laughs> เออเอายางแตกแล้วครับนี่ เพิ่งจะไปปะมาครับพี่น้อง
ต้นมาข้างน้อง โค้งเรื่องบ้านเนาะ เออเนาะลงมาทำมาสิคนตัวเลย
นะฮะคุณปู่ของแท้ครับ เรียบร้อยเลย โดนเบรกเลย
มันแตกมาแล้วคือ
ใช่ไหม
ฟ้าจะอยู่เนี่ย
อันนี้วิ่งประคองล้อเดียวมาเลยบ่
ฟ้ามาแล้วเนี่ย
นั่นแหละเห็นอยู่
เออ ล้อเก่าอีกล้อเดิมอีก
แต่ดีนะที่ว่ามันเพิ่งจะมาแตกอยู่ตรงนี้เนาะ
มาเลย
เออโอ้ยอ่ะถึงหน้างานพอดีเป๊ะเลย
แล้วไม่
เอาลงลุย เดี๋ยว นี่ครับแตกเลยครับผมเมื่อกี้จมตรงนี้เลยครับพี่น้อง โอ้โหนะฮะ ยางแตกเลยเนี่ย นี่ครับ น่าจะต้องถ่ายของจากตรงนี้เนี่ยพี่น้องดูเอียงว่ะ โอ้โหนะฮะ เริ่มถ่ายของจากตรงนี้ลงไปเลยครับ น่าจะต้องเบรกจากตรงนี้เลยครับแต่วันนี้จอเล็กนะครับ12 เมตรนะครับ พื้นที่ช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ โอ้ดีนะไม่แตกมาบนถนนที่วิ่งกันมานะครับเนี่ยครับ เมื่อกี้ประคองล้อเดียวเลย เอียงกระเทเร่เลยครับนี่ <laughs> อันตราย สุดยอดเลยครับผมดำรงภาพยนตร์ อีกหนึ่งหน่วยครับผมที่ ไม่ธรรมดานะครับระบบเสียงในประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ power นี่ก็ เห็นหน้าขาวอู้แต่ทำไมเอียงแรงแท้ <laughs> เสียวเลยนะดิ ถามผู้จัดการดวันนี้12 เมตรบ่
12ครับ
ยกสูงไหมหรือซ้ายขวา
ใส่ความ
ซ้ายขวานะ แต่งานนี้เบรกใช่ไหม
แบกแน่นอนครับ แบกเปรี้ย
<laughs> ไม่มันจะถึงฝั่งแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยจมเลย
แบกเปรี้ย
อ๋อยังจะไปอีก
เหงื่อใครออกเลย
โอ้ยพอแล้ว
ไม่ก็ให้ หาที่มันเสมอเสมอก่อน
ไม่ทำไมเกตะแคงไปแรงแท้ฝั่งนู่นอ่ะ
ไม่ไหวนะยางข้างนี้นะ
โอ้ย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 ลูกพี่มันเอียงแรงนะ กำนันมันเอียงแรงเด้ เอามาฝืนไหม
ได้อยู่
เอาได้อยู่มั้งเอาลุ้นเอา โอ้ เอาดันไปให้ไกลที่สุดเอา
ว่าให้ลงตู้ได้ข้างหนึ่ง
นะ
เราต้องข้างมันเอียงเกิน
อันนี้ยังตรงอยู่อ่ะ
ให้มันตรงๆสักหน่อยมันหลังนักมันอยู่ตรงนี้นะ
เอาว่าไป ซ้ายขวาด้วยเบรกไกลเลยแล้วนู่นทางนู่นเนอะ กินข้าวก่อนไหม กินไหม มีกระเพาะปลากับผัดถั่วกินไหม ถ้ากินไปครัวเลยนะ ไม่ยกมานะขี้เกียจไปกินข้าวไหม
มีใครกินไหมใครกิน
กินไหมโหเวลาเหลือเยอะจนยังไม่ถึงบ่ายสองเลย อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวไปเอาน้ำให้ โอ้อันนี้เครื่องชูกำลัง อันนี้มาทั้งหมด5คนเท่าแกอยู่ไหนเนี่ย ขายหมู
แก ครับ
เท่าแกขายหมูบ่วันนี้
ขายหมู ติดธุระครับต้มมันนั่นไว้เลย
นี่นะครับ ก็ดีหน่อยครับวันนี้โจเล็กนะครับ12 เมตรไม่มีปัญหาแต่เสียดายครับถ้ายางไม่แตกนี่ พื้นที่วันนี้นี่ถอยได้เลยนะครับ ดันตู้ถึงเลยไม่ต้องเบรกอันนี้ก็ดีหน่อยครับที่ยังประคองดันมาจนถึงเกือบกลางแล้วก็ ยังที่จะขยับไปถึง โจนะครับนี่ปลายโจอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโจจะเริ่มตั้งจากตรงนี้ไปนะครับ นะ ตอนแรกว่าจะให้ยกสูงนะครับแต่ ระยะมันได้ครับก็เลย ตู้ก็อยู่ซ้ายขวาไปเลยนะครับ ถ้ายกสูงนี่ก็คือจอ12 เมตรยกสูงนะครับตู้ลำโพงอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็จอก็จะสูง กว่าปกติประมาณระดับตู้2ชั้นนะครับแต่วันนี้พื้นที่ได้ก็จะตั้งแบบสเตอร์ซ้ายขวานะครับ ไม่มีปัญหา วันนี้ผมเป็นคนติดต่อนะครับวันนี้นะครับก็ในราคา ไม่ถึงหมื่นนะครับราคาหลักพันนะครับระบบไฟฟ้านะครับ นี่ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ อันนี้ก็เก็บ ในส่วนของทีมงานเจ้าภาพกับ ทีมงานวัยรุ่นช่วยมานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของครูนะครับเตรียมเรียบร้อยเมื่อกี้ว่าจะพาไปกินข้าวนะครับแต่ว่าทีมงานบอกว่าไม่ต้องนะครับ เอาลงเลย โอ้นะครับเสียววาบเลยเมื่อกี้ ขอบคุณด้วยแล้วกันครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวทยอยให้ชมเรื่อยๆในช่วง เริ่มติดตั้งอุปกรณ์แล้วกันครับผม